หลังจากที่ทางสวนของเฮาได้แนะนำวิธีการปลูก วิธีการดูแลไปแล้ว มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งเนาะจ้า มื้อนี้จะพามาเบิ่งบักพร้าวน้ำหอมในสวนของเฮา ที่เฮาได้ปลูก แล้วก็ดูแลตามวิธีที่เฮ็ดคลิปลงให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งเนาะจ้า ก็สิได้ผลเป็นแบบนี้เนาะจ้า อันนี้ก็คือทางสวนเฮาบ่ได้มีอิหยังที่นอกเหนือไปจากที่ลงไปในคลิปเนาะ หลังจากเฮาปลูกมา สำหรับภาพที่เก็บมาในมื้อนี้ก็คือเฮาได้ตัดผลผลิตออกไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนที่เฮายังบ่ทันได้ตัดน่ะ มันก็จะอยู่ข้างล่างก็จะมีอีกประมาณต้นละสองถึงสามทะลาย แล้วแต่ต้นเนาะจ้ะ เหมือนต้นนี้เฮาก็ตัดออกไปแล้วสามทะลาย ก็คืออยากเก็บภาพมาให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะจ้า ถ้าเฮามีลงมือปลูก แล้วก็ดูแลเพิ่นอย่างดี เพิ่นก็จะให้ผลผลิตเฮาดีคือกัน มื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศในสวนเนาะจ้า มาให้เบิ่งว่าวิธีที่เฮาบอกเฮาแนะนำไปมันได้ผลจริงบ่ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดสนใจอยากมาเยี่ยมชมก็สามารถมาได้เนาะจ้า สวนของเฮา สวนอัยดาฟาร์มของเฮาจะอยู่ที่บ้านดอนใหญ่ ตำบลขุหลุ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีนะจ้า เพื่อนๆ ท่านใดสนใจอยากแวะมาเยี่ยมชมสวน กะทางสวนเฮายินดีต้อนรับทุกๆ ท่านจ้า ขอแจ้งอีกเรื่องหนึ่งแหน่เนาะจ้า ทางเพจของเพจอัยดาฟาร์ม รู้สึกว่าจะเปิดเบิ่งแชทเบิ่งเมสเซนเจอร์บ่ได้เนาะจ้า เพื่อนๆ ท่านใดที่อยากสอบถามก็สามารถเม้นพูดคุยกันได้ใต้โพสต์เนาะจ้า อัยดาฟาร์มก็ยินดีตอบทุกคำถามถ้าเห็นเนาะจ้า จ้า ก็ฝากไว้เนาะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปของอัยดาฟาร์มมีประโยชน์ก็ฝากซอยกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปัน หรือว่าจะกดแชร์เซฟไว้เบิ่งเนาะจ้า จักมื้อหนึ่งในสวนของเฮาก็อาจจะได้ภาพแบบนี้ เก็บไว้เบิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้อัยดาฟาร์มก็สวัสดีจ้า